ไปยัง
เอาสัก8 นาทีก่อน แฝดน้อยกำลังกินนมนะฮะตอนนี้ฮะ
นี่ครับโอ้ลีลาการกินนมเนี่ยเหมือนมานาเลยนะคล้ายๆกัน
ครับ
จกจกจก มานาดูดแห้งปะนี่บ่
ก็แรงอยู่นะครับโอ้อย่าพูดเลยครับผมคิดถึงบ้าน
แรงอยู่ นะ เอาคิดถึงบ้าน
กลับไปบ้านแล้ว
โอ้
จะไปกินนม
กลับไปกินนมก่อน
ที่บ้าน ครับ ได้ขอไป ดีไป ทะลุธุระ ทำไม เรียกไปทำไมล่ะแม่
ลงให้เรียกให้เรียบร้อยนะ
ยื่นมือมา
นะครับเขาก็ดื่มแล้วก็มีคุณหมอพลอยนะครับก็ ใช้ นมเรียกว่านมกระป๋องใช่ไหม นมผงเนาะ
ครับนมผง
ก็ละลายน้ำแล้วก็ช่วย นะครับก็ มีสารอาหารครบถ้วนครับดื่มทั้งนมของแม่ดื่มทั้ง นมผง ครับซึ่งคุณหมอพลอยนะครับก็อดตาหลับขับตานอนพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เนี่ยมาแล้วตัวป่วนมาอีกแล้วเนี่ยตัวป่วน นี่เขาเรียกขาใหญ่ต่อไปนี่เป็นขาใหญ่พี่น้องแน่นอนเลยเนี่ย ต้องไปประจันบานกับเจ้ารถถัง เนี่ย แน่นอนเลยเนี่ยไม่พลาด ตูไม่ได้กินแต่ตูก็ป่วนได้ เนี่ยนะครับ ก็ป่วนเฉยๆเนี่ยพี่น้องไม่ให้น้องกินเนี่ยมีอะไรไหมอ่ะ ไปแล้วหนุนไปข้างหน้าแล้ว ไปดูนะจะโผล่มาตรงไหนเอาโผล่มาตรงนี้ วนเข้าไปจะไปหาแม่เหมือนเดิม เอาปึ๊บถูกบังคับแล้ว เอาไม่เลียวไหมไม่เลียวไหม ไม่เลียวไหม ฟาดก้นตัวป่วนดิ หาจังหวะหาจังหวะนะครับจะเข้าใต้ท้องแม่หาจังหวะหาจังหวะ นะครับแต่ว่าควานพี่เลี้ยงนะครับพี่ผู้หญิงเขาก็ บอกประคองไว้ นะครับ แต่เขาก็เหลี่ยมจับนะพี่น้องเขาก็แกล้งคลอไปด้วยเฉยๆอีกสักหน่อยเขาก็วนมา เห็นไหม วนมาเหมือนเดิม
นอนเมื่อกี้ค่ะนอนเมื่อกี้เนี่ย นอนเมื่อกี้นะคะ นอนเล่น นอนเล่นเมื่อกี้นอน
เอาหมูสอบเล่น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาอีกไหมเนี่ย แม่นางน้อยบอยบอย
มืดแล้วเห็นบ่ชัดแล้วกล้อง
เตะไปเตะมาใส่อีก เอาแม่ไปนู่นเลย
มามาจ้ามา มา
มันจะจับลูกเลยจับตัวรอตัวใหญ่
มา มา เดินเบาๆดิ เบา
อุ้ยจับนะ
แม่เขาออกหลัก
เออ โอเคฮะทุกคนครับ
เดี๋ยวออกกำลังกายลูก จะให้น้องกินอิ่มก่อน
หมอพลอยกำลังป้อนนมนะครับ
กินนมแล้วทำไมมันเตะอ่ะ นมมันใส่แอลกอฮอล์ เปเลยเหรอเปจะง่วงนะ นอนตรงนี้สิเนี่ย เนี่ยนานาเนี่ย
ได้เนี่ยทำไทยไม่ผิดนะน่าจะร้อย
150
ร้อย
เหลือ150
อ่ะ100
โอ้ยปอนลูกชาย
คุณลูกชายยังไม่กินหรอกแกดูสภาพดิ
101เหรอไม่150ค่ะ ก็เยอะนะแต่ว่า
จะเอ๋
นานๆกินแต่จริง
350 350อันนี้500
แหมฟ้องแม่เหรอ พี่ฟ้อง ฟ้องแม่
ยาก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  ยาก
แกล้งหน่อยฟ้องแม่ แกล้งเรามาแกล้งเราไม่เป็นไรเนาะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับทุกคนครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ มารำถวายหลวงพ่อโตเนาะ
เล่นฟรี ไปจ่ายค่าตัว
อะไรนะ ไม่ใช่เขามารำถวายหลวงพ่อโต โอ้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่มาก สวย
อันนี้ก็เป็นการรำนะครับ ถวายหลวงพ่อก่อนทำการแสดง จากชาวคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับ อ่า นี่ค ครับทุกคนครับ นี่ฮะ คนละพันคนละ2,000เลยฮะ จากเจ้าภาพนะ ใครที่มาลำเนี่ย
มาเลเซียรู้เปล่าถึงจะหาไปเล่นมาเลเซียไปไหมเนี่ย ครับผม ให้หมดเลย ปีพาดมา ปีพาดมา เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เอามา
เดี๋ยวเราไปดูหน้าเวทีกันบรรยากาศวันนี้รอดู กันครับ หลังจากลำเรียบร้อยแล้วลำถวายหลวงปู่โตเรียบร้อยแล้ว
ยืนนี่ มาเสียมา คุณนายมา ที่เรามารับ มา เดี๋ยวช่วยดูแล เอามาถ่ายรูปมา ภาษารัฐมา
ตามไปหน้าไปทีเกเลยถ่ายรูปก่อน
แม่แจ๋วไปไปไปโอเคครับจะไปกันครับ